มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดารารุ่นใหญ่ โวยเจอร้านอาหารบริการแย่ พูดไม่แคร์ลูกค้า กำลังเป็นเรื่องราวที่หลายคนต่างพากันให้ความสนใจนะคะ หลังจากนักแสดงหนุ่ม คุณหนุ่มอรรถพรออกมาแชร์โพสต์ของภรรยาฝ้าย อารินรดา พร้อมข้อความบอกว่า ดูถูกคนไทยจิตใจในการบริการแย่ พูดจาไม่แคร์ลูกค้า ต้องร้านนี้ครับ ถ้าเจ้าของร้านเห็นแล้วไม่โอเค inbox มาคุยกับผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าพนักงานของคุณแย่ยังไง โดยเฉพาะผู้จัดการร้าน ทางด้านโพสต์ของฝ้ายเองระบุข้อความว่าแบบกินไม่ลงเลยอะร้านก็นิ่งเชียวไม่สนใจ ก็มาตักแค่นั้น ไม่ขอโทษใดๆ กินไม่ลง เอาตั้งแต่เดินเข้ามาที่ร้านเลยดีกว่า ไม่มีการต้อนรับใดๆ แค่เดินมาสภาพไม่สวย ไม่ได้แต่งตัวเพราะว่าออกกองไง ตอนแรกบอกเหม็นฉี่หมาค่ะก็นิ่ง อ่ะสั่งขนมอาหารไปบอกไม่เป็นไรค่ะทนได้ อีกแป๊บอาหารมา แมวเดินมาขี้ต่อหน้าต่อตาดีนะ แมวก็มีมารยาทช่วยเอาทรายมากลบเรียกพนักงาน 5-6 คนที่ยืนอยู่ บอกช่วยมาดูให้หน่อยค่ะ แมวขี้ก็นิ่ง ไม่มีคำขอโทษอะไรทั้งนั้น แย่ แย่ แย่มาก ขณะที่มีชาวเน็ตบางรายนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ว่าปกติ คุณจุดๆๆเจ้าของดูแลรายละเอียดต่างๆ ร้านดีมากๆนะคะ สะอาดอาหารอร่อย น่าจะเกิดจากความผิดพลาดของตัวบุคคลนั้นมากกว่าค่ะพี่หนุ่ม ขณะที่หนุ่มอรรถพรเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ว่าใช่ครับ เจ้าของร้านดีครับ เขาพัฒนาร้านตลอด แต่พนักงานแย่ครับ คงต้องปรับปรุงใจในการบริการด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ